Well, a very good morning to all of you.
อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะครับ
And welcome to Daily Gospel again.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐอีกครั้งหนึ่ง
If you are new to our channel,
ถ้าคุณเองเพิ่งจะมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราในวันนี้เป็นครั้งแรก
please make sure you subscribe and click the bell icon.
ยังไงกด Subscribe ก่อนนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
The teachings we put up in our channel will greatly help you in your walk with God.
เพราะว่าคำเทศนาที่เราใส่เข้าไปในช่อง YouTube นี้รับรองเลยว่าจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และทำให้ความเชื่อของคุณเติบโตได้อย่างแน่นอน
All right, I hope you're ready for the Word of God.
ผมก็หวังว่าคุณพร้อมสำหรับการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันแล้ว
Today we'll look at 1 Thessalonians chapter 1, verse 6.
วันนี้เราจะมาดูใน1เทสโลนิกาบทที่1ข้อ6
And you became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction with joy of the Holy Spirit.
และท่านก็ทำตามอย่างของเราและขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยที่ท่านได้รับถ้อยคำนั้นด้วยความยากลำบากเป็นอันมาก แต่ท่านยังเปรมปรีโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
In the early church, they faced a lot of persecution against the gospel of Jesus Christ.
ในคริสตจักรยุคแรกนั้นเขาเองเนี่ยพบเจอกับเรื่องของการข่มเหงเยอะแยะมากมายจากเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐ หรือว่าในการเชื่อในข่าวประเสริฐนั้น
And as I was reading this, a phrase here really spoke to my heart.
แล้วในขณะที่ผมอ่านจากในหนังสือเล่มนี้เนี่ยส่วนตรงนี้ของข้อพระคัมภีร์เองก็เหมือนพูดกับหัวใจของผม ด้วย
It said that the believers in Thessalonica,
บอกว่าผู้เชื่อที่อยู่ในคริสตจักรเทสโลนิกา นั้น
it says they received the word in much affliction.
คือเขาเองได้รับถ้อยคำนั้นด้วยความยากลำบากมาก
They had lots of persecution,
เพราะมันมีการข่มเหงอย่างรุนแรงเกิดขึ้น
lots of opposition,
มีอุปสรรคต่างๆมากมาย
and many times even their own lives were in danger.
แล้วหลายๆครั้งเองที่ชีวิตของพวกเขาก็ตกอยู่ในอันตราย
But no matter what, they received the word of God, they received the gospel, they received the truth of the gospel.
แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาเองก็ยังคงเปิดใจที่จะรับความจริงของข่าวประเสริฐและก็เชื่อในข่าวประเสริฐนั้น
And because of that,
และเป็นเพราะเหตุผลนี้
they experienced what? The joy of the Holy Spirit.
ทำให้เขาเองก็ยังได้รับประสบการณ์กับความเปรมปรีโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
Sometimes we think
บางครั้งเราก็คิดว่า
that, well, I'll go to Bible study when everything seems right in my life.
ก็เดี๋ยวฉันจะไปเรียนที่โรงเรียนพระคัมภีร์หรือว่าเรียนในหลักสูตรของพระคัมภีร์ก็ต่อเมื่อชีวิตทุกอย่างมันลงตัวละ
Or I'll go to church when everything is in place.
หรือว่าจะไปโบสถ์ก็ต่อเมื่อทุกเรื่องมันเรียบร้อยดีก่อน
I have too many people against me. I have too many things happening in my life.
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหลายเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตหรือว่า มีหลายคนที่กำลังโจมตีชีวิตของฉัน
But that's wrong thinking.
การคิดแบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะครับ
Many times
หลายๆครั้งเอง
when we take the step to receive the Word of God,
ที่เราตัดสินใจก้าวออกไปเพื่อจะรับถ้อยคำของ พระเจ้า
the devil will come against.
มารยังไงมันคอยขัดขวางอยู่แล้ว
The devil will cause opposition. The devil will cause all kinds of situations.
มารก็จะทำให้เกิดอุปสรรคหรือว่าสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นน่ะ
But you have to understand
แต่อยากจะให้เราเข้าใจ
that no matter how hard it may seem or what struggles you're going through,
ไม่ว่ามันจะมีความยากลำบากขนาดไหนหรือว่ากำลังเจอกับปัญหาอะไรที่ดูรุนแรงก็ตาม
if you say, I need to receive the Word of God,
แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันจำเป็นต้องได้รับถ้อยคำของพระเจ้า อ่ะ
and no matter how hard it is, you go after the Word of God.
ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดไหนคุณก็ยังมุ่งที่อยากจะแสวงหาอยากจะได้รับถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
It's in that kind of action and attitude that you'll find victory and joy of the Holy Spirit.
ในการกระทำแบบนี้แหละที่จะทำให้คุณเองเนี่ยได้รับประสบการณ์กับความชื่นชมยินดีที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
You might think, well, I will wait for a convenient time,
คุณอาจจะบอกว่าเดี๋ยวฉันรอให้ทุกอย่างมันสะดวกกว่านี้นิดนึง
to learn the Word of God, to pursue the Word of God.
เพื่อที่ฉันจะได้มีเวลาเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าแสวงหาถ้อยคำของพระองค์
Without even realizing, you are really cooperating with the lie of the enemy.
การคิดแบบนี้คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังให้ความร่วมมือกับคำโกหกของศัตรูไปแล้ว
You may be going through a very, very hard time right now.
ตอนนี้คุณอาจจะกำลังประสบกับความยากลำบากอยู่
But say to yourself,
แต่อยากจะให้คุณบอกกับตัวเอง
in this affliction,
ว่าในการโดนข่มเหงความยากลำบากตรงนี้
I will receive the Word of God.
ยังไงฉันก็จะรับถ้อยคำของพระเจ้าเอาไว้
I will pursue the Word of God.
ฉันก็จะมุ่งแสวงหาเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ
Maybe your own friends or your family members are making fun of you.
อาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือว่าสมาชิกในครอบครัวที่กำลังหัวเราะเยาะคุณ
Because you're listening to the Word of God all the time.
เพราะว่าคุณเองฟังถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา
Maybe your neighbors don't want to talk to you because you listen to the Word of God all the time.
หรือว่าเพื่อนบ้านอาจจะไม่อยากคุยกับคุณเพราะว่าเห็นคุณก็ฟังแต่ถ้อยคำของพระเจ้าตลอดเวลา
It seems like they are cutting you off from their life.
มันดูเหมือนกับว่าสังคมรอบตัวเนี่ยเขาตัดคุณออกจากเขาไปเลย
And to the flesh, that's not fun.
แล้วสำหรับเนื้อหนังเองมันก็คงไม่สนุกถ้าเราเนี่ยถูกทำแบบนั้น
And wrong thoughts come at that point.
และในจุดตรงนี้มันก็จะทำให้เกิดความคิดที่ผิดขึ้น
I just want to be normal like other people.
ว่าฉันอยากจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนคนอื่นดี กว่า
I don't want to be so hungry and pursue the Word of God like this.
ฉันเองก็ไม่อยากที่จะมามุ่งแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าหรือหิวอยากกินถ้อยคำอะไรมากขนาดนี้ละ
Right? Because if I do this, then, people don't like me, people don't want to hang out with me.
เพราะถ้าเกิดฉันทำแบบนี้หลายๆคนเขาก็จะไม่ชอบฉันแล้วก็ไม่มีใครอยากจะคบกับ ฉัน
And you begin to feel that affliction.
คุณก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีแรงกดดันแบบนี้ไง
And the devil lies to you.
แล้วมารมันก็คอยโกหกคุณอ่ะ
See, you cannot pursue the word of God like this.
บอกเห็นไหมเธอจะมาแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าอะไรกันมากมายไม่ได้หรอก
Look how other people are treating you because of this.
เนี่ยเห็นไหมคนอื่นเขาเลยปฏิบัติกับคุณแบบนี้เป็นเพราะคุณเนี่ยอะไรก็ถ้อยคำอะไรก็ถ้อยคำเราจำเป็นต้องรู้แบบนี้
We must know this, that sometimes there are afflictions in pursuing God.
ว่าบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคมีการโดนข่มเหงในการแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าอยู่
No,
แล้ว
not because, God is not the one making it hard.
แต่ไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่ทำให้เราจะต้องไปเจอความยากลำบากนะ
I've heard some Christians say that even persecution is <laughs> sent by God.
เพราะผมได้ยินคริสเตียนบางคนบอกว่าการข่มเหงที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากพระเจ้า
And that's not true,
ไม่จริงเลย
right? Persecution never comes from God.
การข่มเหงนี้ไม่เคยมาจากพระเจ้าไม่เคยเป็นฝีมือของพระเจ้า นะ
We have to realize that people live in the flesh.
แต่เราจำเป็นต้องรู้ว่าผู้คนดำเนินชีวิตอยู่ในเนื้อหนังไง
People walk according to the course of the world.
เขาเองก็ดำเนินชีวิตตามวิถีทางของโลก
And when you are pursuing something that is opposite of what they believe,
และเมื่อคุณกำลังแสวงหาอะไรบางอย่างซึ่งมันตรงข้ามกันกับความเชื่อของ เขา
for sure they will reject you, they will persecute you.
เขาก็จะข่มเหงคุณแล้วก็เหมือนกับปฏิเสธต่อต้านคุณน่ะ
They will whisper about you and call you names.
เขาก็อาจจะกระซิบนินทาคุณแล้วก็ตั้งชื่อให้คุณต่างๆนานา
And the early Jewish Christians,
แล้วก็คนยิวที่เป็นคริสเตียนในยุคแรกๆนั้น
that's the affliction they were facing.
นั่นก็คือความทุกข์ยากลำบากที่เขากำลังเจออยู่
And all this time they were following their Jewish traditions and religious rituals.
และตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาก็ทำตามประเพณีหรือว่าค่านิยมต่างๆของคนยิว
And suddenly now the gospel of Jesus Christ comes to them.
แต่ตอนนี้อยู่ๆข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ก็ถูกประกาศกับ เขา
And now they forsake all these things to pursue the truths of the gospel.
และเมื่อเขาเชื่อในข่าวประเสริฐเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะยกเลิกพิธีกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาทำตามประเพณีและเชื่อในข่าวประเสริฐอย่างเดียว
Most of the Jewish people, Christians, they were persecuted by their own Jewish people.
คนยิวที่เป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยเขาก็จะถูกข่มเหงด้วยพี่น้องคนยิวที่ยังไม่เป็นคริสเตียน
But they received the word of God in much affliction.
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ยังเปิดใจที่จะรับเอาถ้อยคำพระเจ้าเสมอไม่ว่าจะต้องเจอกับความยากลำบากแค่ไหน
The thing is, when we do that, we will see breakthrough in our lives.
เพราะเมื่อเราทำแบบนี้เราก็จะเห็นว่าชีวิตของเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้
See, when receiving the word of God becomes more important than pleasing people,
เมื่อการรับเอาถ้อยคำของพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าการที่เราพยายามทำให้ทุกคนพอใจในตัว เรา
you will truly walk in the plan of God.
คุณเองจะได้เห็นชีวิตของคุณอยู่ในแผนการของพระเจ้าอย่างแท้จริง
You will truly experience the power and the transformation of the Holy Spirit.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับความเปรมปรีหรือว่า ประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างแท้จริง
This affliction comes to make us compromise.
ความยากลำบากตรงนี้เกิดขึ้นเพื่ออยากจะให้เราเนี่ยยอมประนีประนอม
I don't want to be weird. I want to talk like them, think like them, so that they will accept me.
ฉันไม่อยากจะเป็นคนที่ดูแปลกในสายตาของคนทั่วไปฉันเองก็อยากจะมีท่าทีมีคำพูดมีความคิดมีการกระทำอะไรที่เหมือนกับเขา
When they're talking about sickness, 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 we're talking about the health of God.
เพราะเมื่อเขาคุยกันแต่เรื่องของความเจ็บป่วยความเจ็บป่วยความเจ็บป่วยแต่เรากลับมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพของพระเจ้าที่แข็งแรง
When they're talking about, negative things,
เมื่อเขาพูดถึงในเรื่องที่ไม่ดี
we're talking about, hope that comes from the Word of God.
เราก็พูดถึงเรื่องของความหวังที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
And when you do that,
และเมื่อคุณทำแบบนี้
sometimes people think you're weird.
บางครั้งผู้คนเขาก็คิดว่าคุณแปลก
And they don't know how to walk with you.
และเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะคบกับคุณหรือว่าเดินไปกับคุณยังไงดี
And if we're not careful in that,
ถ้าเราไม่คอยระวังในเรื่องนี้
we will compromise.
ก็อาจจะทำให้เรายอมประนีประนอม
And that exactly is the tactic of the devil.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของมารเลย
So there will be affliction in pursuing the Word of God.
ในการที่เรามุ่งแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงมันก็จะมีความยากลำบากเกิด ขึ้น
But remember this.
แต่ยังไงก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ
The Bible says this in so many scriptures,
พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยเยอะมากเลย
that those who seek the Lord with all their heart,
ว่าผู้ใดก็ตามที่แสวงหาพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ ของเขา
right, they shall see God, they shall experience God,
เขาจะได้เห็นพระเจ้าเขาจะได้รับประสบการณ์กับพระเจ้า
and they shall see good in their lives.
และเขาก็จะได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขา
Today, if you pursue the Word of God, even in affliction,
วันนี้ถ้าคุณยังคงแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้าต่อไปไม่ว่าจะเจอกับความยากลำบากแค่ไหน
even in the midst of rejections,
ต่อให้คุณอาจจะโดนคนรอบข้างปฏิเสธ
one day,
วันหนึ่ง
your life will inspire people.
ชีวิตของคุณสามารถจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้
Your life will become help to other people.
แล้วชีวิตของคุณสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่นได้
Why? Because you receive the Word of God even in affliction and rejection.
เพราะคุณเองยังเปิดใจที่จะรับถ้อยคำของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอต่อให้จะต้องเจอความยากลำบากแค่ไหน
If we look at the life of Paul,
ถ้าเรามองดูชีวิตของเปาโล
before he came to Christ, he was highly respected by the Jewish people.
ก่อนที่เขาจะเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องนับถือจากพี่น้องคนยิวของเขา เอง
But after he came to Christ
แต่หลังจากที่เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์
and he pursued the gospel of Jesus Christ,
แล้วเขามุ่งแสวงหาข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
he was rejected.
ทำให้เขาโดนปฏิเสธ
He went through a lot of affliction.
และเขาก็เจอกับการข่มเหงอย่างรุนแรง
People even tried to kill him.
ผู้คนพยายามที่จะฆ่าเขาด้วยซ้ำอันนั้นก็ถือว่าเป็นการ
That's the height of rejection.
โดนข่มเหงการโดนปฏิเสธที่รุนแรงที่สุด เลย
But you see, he did not compromise.
แต่เขาเองก็ไม่ยอมประนีประนอม
Now, we live in a time where so many Christians compromise.
ทุกวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่คริสเตียนเองก็ยอมประนีประนอมกับหลายๆเรื่อง
Not because somebody is trying to kill them,
ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามีใครบางคนพยายามจะฆ่าเขานะ
but it's just that everyone is going this direction.
แต่มันเป็นแค่เรื่องว่าผู้คนส่วนมากมักจะไปตามกระแส นี้
But the Word of God is calling them to walk in the opposite direction.
แต่ถ้อยคำของพระเจ้าบอกเขาว่าเขาควรจะเลือกดำเนินชีวิตในสิ่งที่ตรงกันข้าม
And they compromise.
แต่เขาเองก็ยอมประนีประนอม
So I'm challenging you today,
วันนี้ผมเองอยากจะขอท้าทายคุณ
right? Keep walking in the Word of God.
ดำเนินชีวิตในถ้อยคำของพระเจ้าต่อไป
Even though at times you have to receive the Word in affliction.
ต่อให้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองต้องรับเอาถ้อยคำของพระเจ้าพร้อมกับการโดนข่มเหง
Stay on the path of the Word of God.
ก็ให้อยู่ในเส้นทางของถ้อยคำพระเจ้าเอาไว้
And the Holy Spirit
และพระวิญญาณบริสุทธิ์
will make your life an example of the power of God's Word.
จะได้ทำให้ชีวิตของคุณเป็นแบบอย่างที่ทำให้ผู้อื่นได้เห็นฤทธิเดชอันมหันต์ของพระเจ้าทำงาน
I guarantee you
ผมรับประกันกับคุณ เลย
that even people who are laughing at you now
ว่าแม้แต่คนที่ตอนนี้อาจจะหัวเราะเยาะคุณ
or looking down at you,
หรือว่ากำลังดูถูกคุณอยู่
one day they will come to you for help
วันหนึ่งเขาจะเข้ามาหาคุณขอความช่วยเหลือ
because you're walking in the victory of the Word of God.
เพราะว่าคุณเองดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะจากถ้อยคำของพระเจ้า
So yes, it's not always easy in the flesh to walk in the Word of God.
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันคงไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเสมอไปที่เนื้อหนังอยากจะดำเนินชีวิตตามถ้อยคำของ พระเจ้า
But the Holy Spirit is there to help us.
แต่อย่างไรก็ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเพื่อจะคอยช่วยเหลือเราเสมอ
And even when people reject us because of the Word,
ถึงแม้ว่าผู้คนนั้นจะปฏิเสธเราเพราะเรายึดมั่นในถ้อยคำคุณเองก็จะเห็นความชื่นชมยินดีของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงาน
you will have the joy of the Holy Spirit.
ในจิตใจ
And the Bible says,
และพระคัมภีร์ก็ได้บอ กว่า
the joy of the Lord is our strength.
ความชื่นชมยินดีของพระวิญญาณนั้นเป็นกำลังที่เข้มแข็งของ เรา
So you'll have the strength to keep walking in the Word of God.
แล้วคุณเองก็จะมีกำลังที่เข้มแข็งเพื่อจะเดินต่อไปตามถ้อยคำของพระเจ้าได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, give us the strength by your Spirit today
พระบิดาวันนี้ขอพระองค์ประทานกำลังที่เข้มแข็งให้กับเราโดยพระวิญญาณของพระองค์ด้วย
to not compromise.
ที่เราจะไม่ประนีประนอมกับถ้อยคำของพระองค์
That even though everyone is walking in darkness,
ต่อให้ทุกคนกำลังดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด
we will keep walking in the light.
เราก็จะเลือกที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในความสว่าง
And thank you for the opportunity
แล้วขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาส
to be a light to other people.
ที่เราจะเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Have a wonderful day. We'll see you again tomorrow.
ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในวันนี้และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่